สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำในส่วนของรถบดล้อยางนะคะ จะมีทั้ง เจ็ดล้อยางแล้วก็ เก้าล้อยางนะคะ วันนี้ก็จะพามาแนะนำให้ชมกันเนาะเนื่องจากปลายปีนี้นะคะ ก็คือของเข้าเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถ เข้ามาชมกันได้นะคะ คันแรกค่ะจะเป็น Dynapack นะคะ เป็น เก้าล้อยางนะคะ แล้วก็มี Samsung Sakai นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ใกล้เคียงกับ Sakai มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอะไหล่หรือว่าเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าก็สามารถเข้ามาชมกันได้นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็น Sakai นะคะ ที หกร้อย ซี นะคะ คันนี้นะคะ จะเป็นเจ็ดล้อยางนะคะ จะเป็นเจ็ดล้อยาง นี่นะคะ แล้วคันต่อไปค่ะก็จะเป็น ที เอส สองร้อย นะคะ เป็นแบรนด์ Sakai เหมือนกัน เก้าล้อยางนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ สามารถทัก ทักสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถโทรติดต่อนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์นะคะ ต่อมาค่ะคันนี้จะเป็น Sakai ที สอง นะ จะเป็น Sakai ที สอง แล้วก็คันสุดท้ายค่ะ จะเป็นโคมาสุรุ่น เจ ดับเบิลยู สองร้อย นะคะ ไซส์ใกล้เคียงกันทั้งหมดเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็ แวะเข้ามาชมกันได้นะคะ ที่หน้าร้านของเรา ร้านของเราเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ หยุดเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอมาทางนี้นิดนึง เดี๋ยวจะพามาดูด้านหลังนะคะ อ่ะ ในส่วนของการเติมน้ำนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเติมได้อยู่ประมาณ ห้าพัน กิโลนะคะ ก็จะประมาณ ห้า ตันนั่นเองนะคะ เพิ่มน้ำหนักเนาะ นี่นะคะ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เนื่องจากของแบบเพิ่งเข้านะคะ ก็จะมา ไลฟ์ให้ทุกคนดูกันเนาะว่ามีอะไรเข้ามาแล้วบ้างนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็สามารถทักสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ